เป็นไงสุกแล้วบ่เธอ
ยังจ้ะ
แม่ค้าขาย แม่ค้าสิขาย ธุรกิจใหม่นี่ละ เทศก่อน ขายทุกอย่างพี่น้องเพราะว่า หมูยงหมูย่างนี่ แต่ว่าอันนี้ตัวไหน ย่างกินก่อน เดี๋ยว เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ หรือไม่ก็ตำแตงนะพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเดี๋ยวไปตำแตงแซ่บๆพี่น้องกับใส่อ่อนย่าง สุดยอด มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกิน ซื้อเบียร์มานำก็แห้งดีครับผม เดี๋ยวสิย่างให้กินแบบหอมๆพวกน่ะ บ่อยากเว้า ครับผม กำลังงามพี่น้อง <coughs> ต้องคอยกลับดูๆครับผม มาพี่น้อง หลังจากที่ตาหน่อยย่างใส่หมูอาจสิบ่เห็น พวกน้องพิมพ์กิน ปิ้งไก่ น้ำจิ้มแซ่บๆ แกงหน่อไม้ยังเหลือบ่ นวล
ปลาดุกอยู่ในถัง
ปลาดุกอย่างนี้ตักมา
ลืมบอก
แกงเผ็ดปลาดุกนี่นะ
เออ มื้อเช้าก็ได้ต่อ เฮ็ดน้ำยานมจีนก็ได้ปะนวล
ก็ตักมาค่ะ
ฮะ แซ่บบ่พิมพ์ แซ่บได้ขี้คร้าน
ที่เขาเจ้าไปตั้งตา
โอ้ย เดี๋ยวจ้ะเอาคือบ่เอาไปพูดให้น้องกล้วยให้
กินเจ้าบ่
บ่แล้ว
บ่ไปกล้วยอีก
เขาน้ำจิ้มมาล่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ดฝีมือข่อย
ซีฟู้ด
โหอร่อยไหม อือหือ
เอาจานมาให้แบ่งให้น้อง
ใส่หมู ลาบกับพวกขวนะ เรื่องไหนกินลาบ กินลาบก็ขอเจ้า ถ้าอยู่สีขาวแบบนี้
โอ้ย สมัครสมัย
เอาอื่นเนาะ บ่มันที่หา
อืม กินได้บ่ย่า
ไก่ไม่ไร
เอายัง
เอาจานมาใส่ มันมาไกล
มากินกันเอาดากบ่กิม
บ่เอาดอกดากินนิดหน่อย นะ บ่เอา
ลูกข่อยมันกินแล้วดากมัน
เอาดากบ่
บ่กิน
นี่หน่อยกินเด้อเขาจัง
ยายหน่อยนะแกบ่กินคือกัน ยายหน่อยก็บ่กินดากไก่คือกัน
ใส่
สด
รสน้ำมันได้
มันมีแห้ง
ต้มจืดข่อยอุ่นอีกตัว ตื่นมามันเย็นเลยอุ่น
ดึงออก
ตำตัว
ดึงออก
นี่
ตัวตั้งแต่
ข่อยกินบ่ได้เด้มันบ่ตัวเหลว
มันมีแหล่น้ำ
ไก่นี่ต้องย่างแล้วก็กินเลยนะ
แม่น
ก้อยแล้วกินเลยนะ ถ้าเขามาพักไปมัน
เปิดขาย
อืม
กับลวก ไก่ กับลวกมันแซ่บ
มันขึ้นเลยหนาว
ฮะ
มันขึ้นหนาวหนาวเขาถือถุงมาอย่างวะ
อืมแม่น
นอนนอนหน้า
เดี๋ยวนี่แหละ อยากไปนอนหน้าน้ำนี่นี่นะ อยากไปหาน้องมันแล้ว
โอ้โหหยุดหยุดหยุด หันหาเรียง หาเรียงเซียว
นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวผมจะเคยอยาก
เขาถ่ายอยู่
นั่นก็
กับแม่
นี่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 
นี่นะสีเราอยู่จังสีอยู่
พี่ดากบ่พี่เอาดากมาฉันบ่กินอ่ะ
บ่กินเอาด่าไม่เงี้ยแท้
เอาของข่อยวะ
เอาแต่
หลานไม่ดียังไง
เอาของข่อยวะ
มา
ห้ามชวนกันเข้ามาในบ้านเด้อ
ยางมากเลยนะพี่
เส้นไปบ่ เลี้ยงเราทงเดียว
ไปนั่งตะกร้าเลย
ใช้ในตะกร้าโลดเด้อ
จักรยาน
ได้
เอาปลาปิดน้องไว้บ่
มาปิดเลย
ข่อยย่านพากันลงไทยหน้าเลย
หน้ามันเร็วหน้าไม่
มันบ่มีน้ำดอกนาแรง
มาปิดเลย
เรื่องพวกอีป่าอีนั่นมันยางไปเล่นยางไปหน้าเด้อ
อืม
เออเรื่อง
เดี๋ยวนี้มันบ่ยางเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
กี่มอไซค์
บ่ปล่อยลูกข่อยดอกข่อยย่านใช้จอตา จับลูกข่อยไปเฮ็ดจัง
มอเตอร์ไซค์ยางเดียวเด้
จับลูกจับหลานไปเฮ็ดจังได แม่กินแล้วยังแม่
ต้มเจือ
ต้มจืด
มันคือหยังขาดปะ
ยัง ยังทานแล้วเนาะ
อย่างมันดี
ครับ บดตัวแซ่บเหรอ
ตามตัวแตก เอามากอก
จิ้ม
กินไปเลยว่ากินมื้อแรกไปสิตำซั่ว ตำซั่วบักแตง
เดี๋ยวเขา
เออ
เดี๋ยวเขา
ตัวคือ
มือ
บักแตงกับพี่ก็ดี
นั่นล่ะ
บักแดงเอาเขาตู้ว่าไอ้คือมา
เอาเขาแล้ว
เอาโลด
ไปตำซั่วบักแตง ไปบ่กินข้าวแรงไปกินรอบ4 ทุ่ม เจ้ากินเลย
กินให้เขาหัวบอลน่ะเนาะแท้
ไปกินข้าวรอบ4
แซ่บมาหาข่อยแม่
อืม
กินสุกี้บ่กำลังต้มซั่น
อืม
ข่อยว่าบ่
ผู้หนึงเขาหาลูกเหรอพี่
ต้มไปต้มมาหมูบ่ยัง
ข้าวหาเนี่ย
โอ้ยข้าวหา
ไปบ่ได้กินเนื้อจักตอนแหม
ขนาดคอยกินขออิ่มแล้วเนี่ยขอไปแกล้งที่มันเจอ
เหลือบ่มี
เนื้อบ่มี
มีเพื่อนเดียว
บี ได้เอาของมันมาให้
ต้มไม่ตัว
ต้มไม่อีกถุงหนึง
มันแค่ถุงมันสองบ่
มันอัน
เขาเฮ็ดเป็นอันนั้น
แม่นมันตอนใหญ่มันก็เลยได้เห็นแค่หาหมู
ก็มันก็แค่เป๊กๆหน่อยๆค่ะนี่เนาะ
คุณเนี่ย
กินทำไมมึง
บอก
อิหยัง
บอกเขา
กินทำไมมึง
ที่ทากินมื้ออื่นเจ้าดอกสั่นที่ทากินมื้ออื่น
แฮ่ กินโลดมึง
หือ
พอจะปล่อย
เอาจักหน่อย
มันตื่นแล้ว
ฮะ
มันตื่นแล้ว
จักหน่อยเด้อ
เอา มันตื่นแล้ว
ไปมันไงน่ะ
ตังให้ยายโอ๊ยโอ๊ยขากล้องขากล้องมาทางพี่
เปิดรถละ
ดึงออกมา
โอ้ยยายเอาตังค์ให้ยายอีกลูก
กินไปกินยา
เอามือออกมา
เออ นี่ดอกพิมพ์ยังไปกี่เย่
น้องพิมพ์ไปเดี๋ยว
พ่อไม่ตักให้น้อง
บอก
อยากตักเอา มันแซ่บแต่มัน
เบิ้ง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 
ย่ามันแสบตัวนี้ยายมากเนาะ
ไปกินยาไปนั่น
กินหลายๆกินนะ
ลูกสาวหลาคุณนี่แม่ลูกสาวหลามีเพ่งนี่แม่ โอ้ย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 กินข้าวกับบ่เอิ้นกูเนาะสู บักแหน่เหลียวคุณเหลียวพี่กินข้าวบ่เอิ้นเลย
ลูกหลงมือ
โอ้ย
เอาไม่ยังหอบไว้หมดเลย
กินข้าวกับบ่เอิ้นกู
อ่ะสิกินข้าวจังบ่
เออ
อืม
โอ้มื้อนี้กินข้าวบ่เอิ้นกูเลย
เวียนกรรมเนาะ
บ่เอิ้นอีหลากูเลย พุ่นเห็นบ่ เห็นบ่
พุ่นไปนั่งพุ่น
เห็นบ่นั่น
นั่งมึง
เห็นบ่พุ่น
นั่งทางแม่บีพุ่นไป
หมดหมดแมงพอ
พุ่น
นั่งทางแม่บีพุ่นไป
มามาหาบีมา
นั่งหาบีไป
เปิดไฟ
ไป
บีอุ้มเอาแม่บี
ไม่ไร
กินบ่ไก่
มึงมาเปิดมันมาเปิดมันอากาศมันเย็น
เอาอีกบ่ล่ะ
เดี๋ยวป้าไป
บ่นี่คือ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
กินนมเลย
มึงดีน้องไงขึ้นเมืองอันนั้น
บัวมันเบิ่งตา
มันนั่นลบน้ำพัดลมเด้อ
เอา
มา
แฮม
พุ่นอยากมาหากูเด้ มาแต่หากู
หาผู้
โอ้ยสิได้ลา
มันเย็นมันเย็น
ว้าวมืออื่น
มันเย็น
มันก็กลัวเอา
เดี๋ยวจิ้มเลยกว่า
เอาของตู้เย็นไหม สามเดียวสี่เดียว
แบบคือเรา
แม่นอยู่
หัวใส่น้ำมัน
ดูกระเทียมเนี่ย
ใส่น้ำมันไม่น่าจำ
เอา
พ่อทั่วแล้ว
พูดเล่านอนของเมียเหรอคุณ
โอ้กูอิ่มแล้ว
ตามหม้อเราอะ
เทใส่เหล้าฮะ
เจ๊แต่หยังแต่หยัง หน้าส้มไปแล้ว
มากเลยลงสุกแล้วครับ
อย่าเราเข็นรถอย่าเราเข็นรถแม่นะ
สูงขาว
อย่าเราเข็นรถแม่นะ เสียไหมเรา พูดรถไฟ
พยานรถจักรยานมันถือรถแต่นะเพราะว่า เอาเขาให้แล้วเนี่ย
หรือวิ่งกินเนาะ
ข่อย ข่อยออกมาเห็นแต่อันหอด
ตรงแท่นกันออก น้ำรถใหญ่อยู่ รถมาให้ของเที่ยวได้
เที่ยวได้อยู่
มันมาซอข่อยทั้งสองคนว่า
อันนั้นมันสามล้อมันเลยออกบ่ได้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินเด้เขานวลเพิ่นว่าเขาเทอาบเพิ่นว่าซั่นเออผู้เสียอยู่
เอาแท่นออก
ผู้เสียบอกว่าซั่นเนาะ หือหมู
หนาวเว้ย
โอ้ยแม่งมา
ถ้ากินอยู่หน้าบ้านเขากินบ่ได้เลยได้แม่
โอ้ยพุ่น
นี่คือกันคุณ
อืม
บ่แห้งหลายกว่าอยู่นี่
ตาเพิ่งยืนไปแล้ว
ต้องกินนั่นได้แต่หลังบ้าน
หลังบ้านมันเป็นไฟไล่ไหม้
ไฟดันดูดแมงแต่ว่ามันตอด
มันเลยออกไปหากล้วย
เกาะเกาะเกาะ
ใกล้ตัวนี้แล้วก็แล้วเลย มันดูดกับมามันสัตว์ปะแปะปะแปะ
ว่าบ่มีตัวใดไก่อยู่หลังบ้าน
มันเห็นเขาใกล้บ่ได้
ไฟอันนั่งยุ่งไหม
ยังกัดลูกข่อยข่อยใจให้
ม
หาที่บอลเนี่ย
ขึ้นเนาะ เห็นว่าอันหัวมันสะอัน
ไม่ว่า
อันนี้
เอาแล้ว
เอาลูก
ไม่ มาเกินหน่อย
นั่นเดี๋ยวน้ำแม่เอาไว้ข้างหลังพ่อจ้าน่ะน้ำ ฮะ
อือเสีย
เห็นว่าหัวมันเป็นบ้าน
น้ำก็แก่
ถามจุ่มที่จุ่ม
เนาะบ่หมาบ้า
สิกาตังขึ้นคือได้พุ่น
เนี่ย
หมด
หมดอันแดงแดงน้อยๆเนี่ย
ตันออกสักวันแน่ละอูน่ะ
ก็เมืองของพี่น้องส่วนมากใส่ปืนมันซุ่ม
เมื่อบัตรบอกเอายาไปฉีดว่าดูข่อยไม่ฉีดเนี่ย
ฉีดไม่ได้ดอก
กินแซ่บนะ
นอกจากว่านั่น
นอกจากเรื่องของมึง
กินแซ่บ
งาน
ดี
ข่อยสินั่นอยู่เนาะข่อยสิขายอันของอยู่ขายให้ซาเล้งไงนะเด้อ
หวาน
เขาจะให้ต่อซาเล้งให้เขา เขาสิผ้า ดูมาลงดู
เดี๋ยวเราสิเว้าคำเดียวมึงสิไปด่าเขา
เขาสิไปให้หัดเรียนอยู่นี่มืออื่นนี่
เดี๋ยวนะเขาก็บอกว่าตอนนั้นแล้วระวังไปก่อนมึงไปนั่งไปด่าเขาลำบากแล้วล่ะ
มันพากันขึ้น ไปเฮ็ดมาแล้วสักวันยังพากันขึ้นไปเมืองว่าซั่น มันบ่อืดดอกซาเล้งน่ะ
แล้วมันพาไปต้อนอะไรกันอ่ะ
แม่อยู่ละเอ็ดกับบ่อืดได้ล่ะ
สาม ประตูใช่ร้อยครับ
กินน้ำและบ่
ไปกับน้อง
ไป
ต่อซาเล้ง
พี่น้องแซ่บๆครับผม
เหมือนเฮ็ดหลังคาให้ว่า
ขอบคุณขอบคุณครับแซ่บๆ